ทั่วสบาย้อยแสนศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองมวลมิตร ทั่วทุกถิ่น ขอพรวอนไหว้เป็นอาจิน ด้วยเราทั้งสิ้น
เทศบาลตำบลสะบ้าย้อย ได้ยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2542 โดยแบ่งพื้นที่การปกครองครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของหมู่ที่ 1 ตำบลสะบ้าย้อย มีพื้นที่รับผิดชอบ 360 ไร่ มีประชากรกว่า 1,500 คน ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม รองลงมานับถือศาสนาพุทธ ซึ่งต่างอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขาย เทศบาลตำบลสะบ้าย้อย ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจจริง ที่จะนำคุณภาพชีวิตที่ดีสู่ชาวสะบ้าย้อย ของผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล อย่างนายธัญพัฒน์สุวรรณรัตน์ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลสะบ้าย้อย
เมืองน่าอยู่ คู่สิ่งแวดล้อม พร้อมการศึกษา บริหารงานโปร่งใส ใส่ใจคุณภาพชีวิต เป็นแนวทางที่ผมได้นำมาเป็นหลักยึดในการบริหารงานเทศบาลตำบลสะบ้าย้อย
ร่วมด้วยคณะผู้บริหารประกอบด้วย นายมณฑลไทยสมบูรณ์ ดำรงตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีตำบลสะบ้าย้อย นายพิทยาบรรจงรัตน์ดำรงตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีตำบลสะบ้าย้อย นางอัญชนาภูมิราเสวตดำรงตำแหน่งเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลสะบ้าย้อย นายเอกชัยปิ่มไพบูลย์ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลสะบ้าย้อย นายสุขสันต์ชาตพลดำรงตำแหน่งประธานสภาเทศบาล และสมาชิกสภาเทศบาลอีก 12 คน พร้อมด้วยนายชูชาติธรรมโชติดำรงตำแหน่งปลัดเทศบาล ได้มีการจัดแบ่งส่วนราชการออกเป็น 6 ส่วนดังนี้ 1. สำนักงานปลัดเทศบาล 2. กองคลัง 3. กองช่าง 4. กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม 5. กองการศึกษา 6. กองการประปา การพัฒนาเมืองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เทศบาลตำบลสะบ้าย้อย ได้กำหนดนโยบายเพื่อการพัฒนาดังนี้ 1. นโยบายด้านการรักษาความปลอดภัยและเสริมสร้างสันติสุข สนับสนุนและส่งเสริมให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วม จัดทำแผนเตรียมพร้อมและฝึกปฏิบัติการ จัดให้มีเครือข่ายตาสับปะรด และเครือข่ายวิทยุเครื่องแดง เป็นอาสาสมัครรักษาความปลอดภัยในชุมชน รับเรื่องราวแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย และจัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยตลอด 24 ชั่วโมง
ก็เรามีรถดับเพลิงอยู่2คันนะครับคอยช่วยเหลือประชาชน แล้วก็นอกจากนั้นก็มีรถตรวจการแดงนะครับ ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับ ได้มอบให้เรามา เราก็ได้นำรถตรวจการออกลาดตระเวนในถนนสายหลักทั้ง3สายของเทศบาลของเรานะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการนี้นะครับคงจะได้รับ ความร่วมมือจากประชาชน โดยเฉพาะในการแจ้งเบาะแส ให้พวกเราได้ทราบ
2. นโยบายด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เทศบาลเล็งเห็นถึงความสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถแก่บุคลากรในการปฏิบัติงาน จึงได้จัดทำโครงการต่างๆ เช่น โครงการทัศนศึกษาดูงานของเจ้าหน้าที่เทศบาลและพนักงานจ้าง โครงการทัศนศึกษาดูงานของอสม.และผู้ประกอบการ โครงการจัดทำแผนชุมชน โครงการรอมฎอนสัมพันธ์ โครงการเทศบาลพบประชาชนเป็นต้น 3. นโยบายด้านการพัฒนาเมือง ทางเทศบาลได้จัดการวางระบบการบริหารการจัดการสิ่งแวดล้อม อย่างโครงการรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อม ร่วมกันปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ พัฒนาระบบสาธารณูปโภค สาธารณูปการ และทำการก่อสร้างปรับปรุงถนน ระบบระบายน้ำ
คูแนวถนนมหาราชแล้วก็ถนนชานุเคราะห์นะครับ ตอนนี้ที่เรา กำลังทำดำเนินการใกล้จะแล้วเสร็จนะครับในส่วนของการประปาเพราะเราได้ตั้งงบประมาณไว้ 300,000 กว่าบาท เพื่อทาสีแท้งประปาปรับปรุงเหล็กทางขึ้นใหม่โปรเจกต์ใหญ่ของเราครับตัวก็คืออาคารสำนักงาน ตอนนี้อยู่ในระหว่างการออกแบบ ส่วนอาคารหลังเก่าเราก็มีโครงการเราจะทำโรงเรียนอนุบาลของเทศบาลเองนะครับ
4. นโยบายด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต เทศบาลตำบลสะบ้าย้อย ได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จัดการแข่งขันกีฬาประสานความสามัคคี และต้านยาเสพติดให้แก่เยาวชนและประชาชน จัดให้มีการบริการด้านสุขภาพ โครงการอนามัยแม่และเด็ก โครงการหยอดวัคซีนโปลิโอ โครงการเฝ้าระวังโภชนาการเด็กอายุ 0-5 ปี โครงการควบคุมโรคในเขตเมือง โครงการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า กิจกรรมผู้สูงอายุเป็นต้น 5. นโยบายด้านการบริหารจัดการ เทศบาลตำบลสะบ้าย้อย ยึดหลักตามแนวทางกตัญญูนิยม ตามหลักธรรมาภิบาล และยังสนับสนุนให้มีการส่งเสริมศาสนา ฟื้นฟูและอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น งานวันลอยกระทง ประเพณีลากพระ ประเพณีแห่เทียนพรรษา ตลอดจนร่วมถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ โรงพยาบาลสิริราช กรุงเทพมหานคร เป็นต้น
ตั้งแต่ผมเข้ามาทำงานจนถึงวันนี้รวมระยะเวลา 10 เดือนกับผมได้พัฒนางานในด้านคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องในเทศบาลตำบลสะบ้าย้อย ได้รับการยอมรับจากสังคมภายนอกในเชิงประจักษ์ก็คือ ได้รับรางวัลจากกระทรวงวัฒนธรรม ในหัวข้อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นด้านวัฒนธรรม ได้รับรางวัลจากกระทรวงพัฒนาการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในเรื่องครอบครัวและสตรี ต้องขอบพระคุณพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่งในความร่วมมือ งานทุกงานที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดไม่ได้รับความร่วมมือร่วมใจ ไม่ได้เกิดการร่วมกันคิด ร่วมกันสร้าง และก็ร่วมกันเข้าใจในการสร้างงานกับผมคงทำงานดีๆอย่างนี้กับท่านไม่ได้
จากความมุ่งมั่นที่จะนำคุณภาพชีวิตที่ดีสู่ประชาชน เป็นเสมือนการเน้นย้ำถึงศักยภาพในการพัฒนาที่มีอย่างเต็มสภากำลังของนายธัญพัฒน์สุวรรณรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลสะบ้าย้อยและคณะทำงาน ที่จะนำไปสู่ดุลยภาพแห่งความยั่งยืนของชุมชนอย่างแท้จริง